มาออกแล้วนับทอง ตามมาด้วย หมายเลข6ครับเจขุนแผน เจขุนแผนผ่านมาเรือเลื่อมนำตามมาด้วยบุญคุณแผ่นดิน แรงไหมมาครับหนุ่มจริงใจ ขณะนี้เจขุนแผนบุญคุณแผ่นดิน วันมอไทม์ได้นอก มีสิทธิ์กันทุกหมาครับขนาดนี้ วันมอไทม์แรงมาขึ้นมาอีกมาครับบุญคุณแผ่นดินก็ขยับขึ้นมาครับบุญคุณแผ่นดินวันมอไทม์บุญคุณแผ่นดินวันมอไทม์